สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องชาวไทยทุกท่านนะคะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องสื่อกลางแชร์ข่าวจริงนะคะ วันนี้นะคะทางช่องจะมาอัปเดตนะคะ เงินกู้ฉุกเฉินของธนาคารออมสินนะคะ มีหลายท่านนะคะ บอกว่าเอ๊ะลงทะเบียนไปตั้งนานไม่เห็นได้ เอส เอ็ม เอส สักที เกิดจากสาเหตุอะไรนะคะ เดี๋ยววันนี้นะคะ ทางช่องจะมาวิเคราะห์ให้ฟังนะคะว่าเกิดจากสาเหตุอะไร เมื่อวันที่ สิบห้า เมษายนที่ผ่านมานะคะ ทางธนาคารได้ให้ลงทะเบียนนะคะ เป็นเงินฉุกเฉินกู้เงินของทางธนาคารออมสินนะคะ แล้ววันที่ เจ็ด นะคะ พฤษภาคมที่ผ่านมาทางธนาคารนะคะ เริ่มที่จะทยอยส่ง เอส เอ็ม เอส เข้ามือถือของบุคคลที่ลงทะเบียนนะคะสำหรับใครที่บอกว่า เอ๊ะ ทำไมถึงไม่ได้ เอส เอ็ม เอส สักทีนะคะ สาเหตุก็เป็นไปได้ดังนี้ค่ะ หนึ่งนะคะ การลงทะเบียนข้อมูลของคุณนะคะ ผิดพลาดนะคะ อาจจะกรอกข้อมูลในการกรอกเบอร์โทรผิดไปนะคะ เลขศูนย์ เลข โอ นะคะ หรือกรอกตัวเลขอื่นๆผิดเพี้ยนไปนะคะ ทำให้ทางธนาคารไม่สามารถที่จะส่ง เอส เอ็ม เอส เข้ามือถือท่านได้ค่ะสำหรับท่านไหนนะคะที่ได้รับข้อความนะคะ แล้วก็วันเวลานะคะที่จะไปยื่นเอกสารนะคะ ส่งเข้ามือถือลักษณะแบบนี้ก็ให้เตรียมเอกสารแล้วก็ไปติดต่อสาขาที่ท่านลงทะเบียนไว้ได้เลยค่ะข้อสองนะคะ อาจจะเป็นไปได้ว่าสาขาที่คุณลงทะเบียนนั้นมีผู้ใช้บริการเยอะจริงๆนะคะสำหรับธนาคารได้แจ้งมาว่ามีผู้เข้ามาลงทะเบียนใช้แบบถล่มทลายกันมากมายนะคะสำหรับคนที่สมัครนะคะ ได้ลำดับที่แสนกว่าก็มีค่ะ เพราะฉะนั้นการส่ง เอส เอ็ม เอส จะต้องรอตามลำดับที่คุณได้ลงทะเบียนไว้กับทางสาขานะคะ จะเร็วจะช้านะคะ ก็ขึ้นอยู่กับตรงนี้ด้วยค่ะหากใครมีข้อสงสัยนะคะ ติดต่อไปทาง call center ของธนาคารออมสินได้เลย หนึ่งหนึ่งหนึ่งห้า นะคะ หนึ่งหนึ่งหนึ่งห้า นะคะ โทรได้ตลอดเลยนะคะ วันนี้นะคะทางช่องต้องขอขอบคุณมากนะคะ ในการรับชมนะคะ ฝากเป็นกำลังใจด้วยการกดไลค์กดแชร์ Subscribe ช่องด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆค่ะ วันนี้สวัสดีค่ะ